สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนกับรายการ
ค่ะ เช่นเคย Lifestyle by Riceo ค่ะ
ไรซิโอนะคะนะคะเก๋นะคะกับน้องจุ๋มนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเหมือนเดิมคู่เดิมอีกแล้ว
อ่า หน้าเดิมเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
<laughs> สวยเหมือนเดิม สวยกว่าเดิมไหม
ได้
เอาสวยกว่าเดิมดีกว่า
อืมอืมก็ได้ก็ได้อ่ะ
<laughs> เอาสวยกว่าเดิม
ก็ขออย่าให้ลดลงกว่าเดิมนะคะ
อื
เพราะเราได้มีตัวช่วยนะคะ
ม
ที่ทำให้เราเปล่งปลั่งแบบนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห
เปล่งไหม
เปล่งปลั่งเลยใช่ไหมเปล่งปลั่งมาก
บวม อันนี้คือเปล่งปลั่งที่น้องจุ๋มมองหน้าพี่นี่คือบวมป่ะ
<laughs> บวม
ไม่ใช่ค่ะนะก็คือเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะสดใสเพราะเรามีตัวช่วยก็คือน้ำมันรำข้าวจมูกข้าว
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเปล่งปลั่งจริงๆ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะอืม
ตาไรซิโอนี่เองนะคะ
โอ้โห ต้องบอกเลยสรรพคุณแน่นเอียด
นะเราถึง เรา เราถึงได้มีพลังไง
ใช
มีพ่ลังแล้วก็มีแรงแล้วก็แบบสดใสรู้สึกรู้สึก
อืม กระปรี้กระเปร่าแบบอื้อหือชีวิตแบบสบายมาก
เออนะ ใช
รู้สึก่ชิลๆ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะช่วยนะคะ
ค่ะ
เราไปขยายหลอดเลือด แล้วมันจะช่วยทำให้ออกซิเจนเราหมุนเวียนในหลอดเลือดได้ดีขึ้นนะ
ใช่ อื
มันก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่า
ม
แล้วก็รู้สึกพอเรากระปรี้กระเปร่ามัน
ใช่
alert ไง มันสดใสนะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยมีแรง
ทำอะไรก็แบบเหมือนมีความคิดแบบความคิดมันลื่นไหลอะทำงานอะไรอย่างนี้
อืม เราก็เลยมีพลังเออ
ใช
เลยมีพลัง่มาจัดรายการนะคะ ให้กับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาพบกันด้วยแบบความสดใสนะ วันนี้สีเขียวสีชมพูนะคะ
อืม ใช่แล้ววันนี้ ใช่เข้ากับอะไรคะวันนี้คอนเซปต์ของเราเกี่ยวกับส่มุนไพรเลย
ใช สมุนไพรนะคะ
สีเขียวแบบนี้นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้
<laughs> อุ๊ย จริงๆ สมุนไพรก็ไม่ใช่ว่าจะสีเขียวไปตลอดนะน้องจุ๋ม
<laughs> ใช่ค่ะ อ๋อ
เพราะว่า เราก็มีนะคะ เคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมก็คือว่า
ใช่ค่ะ อืม
เนี่ยเป็นสมุนไพรใกล้ตัวเลยนะคะ
เหรอคะโอ้
ใช่ที่ท่านผู้ชมสามารถหาทานได้ง่าย ซึ่งจริงๆสมุนไพรผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะช่วยเรื่องของโรคนั้นโรคนี้อะไรต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะใช่
แต่วันนี้เนี่ยเราจะเน้นโรคยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยที่ท่านผู้ชมช่อง
โอ้โห
สิบสาม สยามไทยของเราเนี่ยเป็นกันแบบค่อนข้างมีปัญหาประสบปัญหากันเยอะนะคะ
ใช่ค่ะอืม
คือความดันโลหิตสูงน้องจุ๋ม
โอ้โห ความดันโลหิตสูง
ใช่เขาวิจัยมานะน้องจุ๋มว่าทั่วโลกเนี่ยมีคนเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยมากถึง หนึ่งพัน ล้านคน ไม่ใช่ หนึ่งพัน
โห
คนนะหนึ่งพันล้านคน
ล้านคนเยอะมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมโห
ใช
ถ้าเปรี่ยบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
แล้วสำหรับคนไทยเองนะคะ เพราะว่ามีผู้ที่มีอายุตั้งแต่
ค่ะ
สามสิบห้า ปีขึ้นไป
โอ
อ่า บางค้นคิดว่าความดันโลหิตสูงเนี่ย
สามสิบห้า ปี
ใช่
น้อยมากเลยค่ะ
อืมพี่ยังไม่ถึง พี่ก็ไม่มีความเสี่ยง
นะเหรอคะ โอเคค่ะให้อภัยได้
อืมนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าความดันโลหิตสูงอ่ะ
ค่ะ
บางคนก็จะคิดว่า เฮ้ย
ค่ะ
ต้องอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อัพ นะแต่จริงๆแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้คนไทยเราเขาวิจัยมาแล้วคืออายุ สามสิบห้า ปีอัพ ก็มี
ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่มีความดันโลหิตสูง คืออยู่ในเกณฑ์นี้แล้วอะ
ค่ะ อ๋อ
อ่า นะคะแล้วเป็นโรคความดันเนี่ย เขาบอกว่าเป็นโรคที่คาดการณ์ว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ปีสองห้าห้า
ค่ะ แปด
ห้าแปด อีก สิบปีข้างหน้า
อืม
เอาง่ายๆท่านผู้ชมค่ะ
โอ้โห
ผู้ใหญ่ทั่วทั้งโลกจะป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงหนึ่งพัห้าร้อยหกสิบ
อือหื ม
ล้านคน
โอ้โฮ
เพิ่มมา ห้าร้อยหกสิบ ล้านคนเลยนะ
เยอะ เยอะเยอะมาก
จะเมื่อกี้พันล้านคนน่ะเออ
ๆเลย ใช่
นะ ซึ่งความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
น่ากลัวมาก อื้อฮือ
เห็นไหม บางคนก็บอกว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นโรคอะไรเคยถามเคยถามท่านผู้ชมหลายท่านคะเป็นโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ความป้าความดัน
เป็นแค่ความดัน
เป็นแค่ความดัน กินยาควบคุมปกติอ่ะ
<chuckles>
อันนั้นแหละค่ะอันตรายเพราะว่า
นั่นแหละอืมใช่ค่ะ
มันจะส่งผลสู่โรคชุดต่างๆนะ
อื
เบาหวาน
ม
ไต
โรคหัวใจ
หัวใจนะคะ
โอ้โฮ
เพราะความดันโลหิตสูงเนี่ยปุ๊บหัวใจทำงานหนัก ที่ที่เสียชีวิตก็ไม่ได้เสียจากความดันจริงๆ
ค่ะ
แต่มันอาจจะเสียจากโรคชุดที่ตามมา
ใช
โรคหัว่ใจ โรคไต เพราะว่าความดันโลหิตสูงต้องทานยาควบคุมทุกวัน
ถูกต้อง
อ่ะเมื่อทานยาปุ๊บ
ถูก
แน่นอนไตทำงานหนัก
เป็นไงคะอืมตับกับไตทำงานหนักอืม
เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใช่ทำให้เนี่ยสาเหตุหนึ่งเนี่ยมาจากโรคความดันโลหิตสูง
ใช่ค่ะ
นะ แต่ไม่ได้เสียจากความดันจริงๆ มันจะเสียเสียเสียชีวิตจากโรคที่แบบเป็นโรคชุดตามมา
ค่ะ โรคอื่น โรคแทรกซ้อน อะไรอย่างงี้ดีก่ว่าอืม
ใช นะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นโรคที่ไม่ควรมองข้าม จริงๆเราก็พูดกันมาหลายเทปนะน้องจุ๋ม
อืม ค่ะ
เรื่องความดันโลหิตสูงใช่
เยอะมากเลยเกี่ยวกับโรคอะไร โรคความดัน โรคหัวใจ โรคเบาหวาน อะไรพวกเนี้ยค่ะพูดกันตลอดเลย
ใช่แต่จริงๆก็อยากจะย้ำนะคะ เพราะว่าเอ่อเราก็อัปเดตข้อมูลเรื่องของโรคความดันที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยที่คนไทยก็เสียชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ก็ไม่ต่างกับโรคมะเร็งนะ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นแบบแทบทุกทุกทุกเพศทุกวัย
อืมๆๆ
ไม่จำเป็นต้องเป็นกรรมพันธุ์ก็ได้
ใช่ค่ะ เนาะจริง
ใช่กับอาหารการกิน
ๆ มันขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองใช่ค่ะ
อืม
อาหารการกิน การออกกำลังกาย่สำคัญที่สุดเลย
ใช เขาบอกว่าเนี่ย แต่ว่าโรคความดันโลหิตสูงอ่ะมันจะพ่วงอีกอย่างหนึ่งด้วยที่เมื่อกี้เราลืมพูดอัมพาตอัมพฤกษ์ไง
ค่ะ อะไรคะ โอ
ใช่ไหมถึงขั้นนอนไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ปกติด้วยนะถือว่านอนเฉยๆคือเขาได้ใช้ชีวิตประจำวันหรือว่า
้ ใช่เลย อุ๊ย
เอ่อ ในการใช้เออใช่
ก็ไลฟ์สไตล์อืมคือจุ๋มว่าพอมาถึงจุด
อัมพฤกษ์อัมพฤกษ์นี่ก็น่ากลัว
จุดอัมพฤกษ์อัมพาตนี่คือ
น่ากลัว
ความดันนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ แล้วนะ
คือเขาเรียกว่าความดันปุ๊บเนี่ยมันความดันสูงไง มันสูบฉีดปุ๊บเนี่ยทำให้เส้นเลือดแตกไง
ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่ไหม
เออใช่
มันก็เป็นคนอัมพาตอัมพฤกษ์ก็สามารถ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตรงนี้อ่ะได้ง่ายนะคะ
เป็นได้เออ
คือเห็นไหมผลพวงมันเยอะนะคะ
ค่ะ
นอกจากยาที่เรารักษานะคะ ความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ย นี่ที่เราเกริ่นไปต้นชั่วโมงเมื่อกี้
คะ อะไรคะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยน้องจุ๋ม
อ๋อใช
นะภูมิปัญ่ญาชาวบ้านของของคนของคนไทยเราอะที่เขาแบบเอาสมุนไพรเนี่ยมามาเขาได้ทานอาหารให้เป็น่
ๆค่ะอืม ใช
ยา คือทานผักให้เป็นยา
เออ
ไม่ใช่ทานยาเป็นอาหาร
อื ม ใช่ค่ะอืม
อ่ะ สมัยนี้คนทานยาเป็นอาหารนะจ๊ะขอบอกนะ
<chuckles> จริง ๆ มันจะสลับกันแล้วอะเออ
ใช่แต่จริงๆภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนนะคะท่านผู้ชมคะเขาจะทานอาหารให้เป็นยาหรือทานเอ่อสมุนเอ่อหรือพวก
ค่ะ ใช่ค่ะ ผัก พวกสมุนไพรพวกเนี้ยค่ะ
ผักเนี่ย
ให้มันเป็นยาแต่เดี๋ยวนี้เหมือนที่พี่เก๋บอกเลยอะ
เป็นยาใช่
ทุกคนทานยาเป็นอาหารหมดแล้วอะเพราะว่า
อืม
อะไรก็ยา ๆ ๆ ๆ ไปหมดเลยอะอืม
ใช่นี่เขาก็เลยบอกว่า อันนี้เราเอามาฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะท่านผู้ชมง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
ห้า สมุนไพรพิชิตความดันโลหิตสูง่นะ
นี
บอกได้หาใกล้ตัวได้ง่ายมากๆใช่
อุ๊ย พูดแบบนี้แล้วอยากฟังเลยอะ
สมุนไพรเนี่ยมันไม่มันไม่ได้มีสีเขียวนะที่บอกอันดับแรกเลยค่ะ
ค่ะ
กระเจี๊ยบแดง
อ๋อ
ชอบดื่มนะน้ำกระเจี๊ยบอ่ะ
อร่อยมันจะเปรี้ยวๆหน่อยนึงไหม
อืมใช่แต่บางทีน้ำกระเจี๊ยบบางร้านเนี่ยใส่น้ำตาลเยอะมากนะก็คือบางทีอ่ะทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดกระเจี๊ยบแดงเนี่ยอ๋อเราเรามาทำเองอ่ะเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะนี่สวยมากเคยเห็นไหมตอนตัวของจริง
เปรี้ยวๆใช่ค่ะ ค่ะ นี่ต้นกระเจี๊ยบนะคะดอกกระเจี๊ยบ เหมือนเคยเห็นอยู่นะแต่ว่าเคยเห็นเป็นดอกอย่างเดียวนะไม่ได้เห็นเป็นต้นนะ
แถวบ้านนอกอ่ะเยอะ อ๋อบ้านพี่เป็นต้นตอนสมัยสมัยเรียนนะคะอาจารย์ชอบให้แบบว่าคือทำนู่นทำกิจกรรมไงแล้วก็เนี่ยเอาไปตากแห้งอะไรเงี้ยเอาไปเด็ดกระเจี๊ยบแถวบ้าน
อ่า จ้ะคะ อ๋อเนี่ยค่ะจุ๋มเคยเห็นแต่แบบคือมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วอะ
อ๋อพี่เก๋เห็นต้นเลยต
ต้นมันจริงๆไม่เคยเห็น้เลย
นมันไม่ใหญ่มากมันก็เหมือนแบบ
อื ม
เออแต่แต่แบบตอนเด็กอะไปเก็บกับเพื่อน
สอยได้ไหมสอยขึ้นได้ไหมสอยได้ไหม
มันไม่ได้เป็นต้นขนาดนั้นมันเป็นแบบเก็บเด็ดมันเท่ากับต้นเหมือน
อ๋อ
รู้จักต้นรักไหมประมาณอย่างนั้นแหละมันไม่ได้สูงมากมันก็เด็ดเด็ดได้ใช่นะคะคือไม่รู้ว่าตามบ้านนอกจะมีเยอะแต่ว่าในในกรุงเนี่ยก็คือต้องไปหาตามซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตละ
รู้จักรู้จัก อ๋อเหรอมันไม่ได้สูงเลย เออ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  อาจจะเป็นเพราะว่าภาคใต้ไม่ค่อยมีมั้งจุ๋มก็เลยไม่ค่อยเห็น
ที่เขาแพ็คซีล มีสิมันก็น่ามันขึ้นพวกแบบร้อนๆเออ
หรอร้อนชื้นเหรอเออเออช่างมัน
มันมีนะมันมีเนี่ยต้นมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะน้องจุ๋มแต่ว่ากระเจี๊ยบแดงเนี่ยเขามีการทดลองในสัตว์นะคะและมนุษย์พบว่ากระเจี๊ยบแดงเนี่ยสามเนี่ยต้นมันจะเล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้สูงมากนะก็เหมือนเด็ดเด็ดได้เลย
เอ๊ะ เออเออเออ ค่ะ อื มเอ๊ะคุ้นๆอยู่นะ
สามารถลดความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ขับปัสสาวะขับยูริกคือกรดยูริกที่อยู่ในปัสสาวะนั่นแหละน้องจุ๋มรวมทั้งลดการอักเสบของระบบทางเดินปัสสาวะ
อื ม โอ้
นะหลังการผ่าตัดในไตได้นี่บางคนผ่าตัดในไตนะบางทีดื่มน้ำกระเจี๊ยบนี่ช่วยช่วยได้เลยนะคะ
ลดเยอะเลย ว้าว อ๋อ
เขาบอกว่าดื่มชานี่เขาทำมาเป็นชาด้วยนะน้องจุ๋ม
ค่ะ
ชากระเจี๊ยบวันละสองสามครั้งสามารถลดความดันโลหิตนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยจะชากระเจี๊ยบเนี่ยจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่สำคัญนะคะนักวิทยาศาสตร์พบว่าการที่เราเอ่อการที่กระเจี๊ยบแดงสามารถลดความดันโลหิตสูงได้เนื่องจากสารมีตัวหนึ่งที่อยู่ในกระเจี๊ยบแดงมันชื่อว่าแอนโทไซยานิน
อืม ค่ะ อืม อืม อะไรคะ อื
นะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำงานและสร้างความแข็งแรงให้กับหลอดเลือด
ม ค่ะโอ
แน่นอน้สารตัวนี้คือแน่นอนความดันโลหิตสูงอ่ะมันมันมันมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดแล้วล่ะ
ใช่ค่ะอืม
อ่ะหลอดเลือดเราไม่สะอาดอุดตันนะแต่ตัวนี้ไปสร้างความแข็งแรงให้กับหลอดเลือดน่าทาน่มากๆเลยน้ำกระเจี๊ยบ
ค่ะ ใช โหแต่จริงๆอร่อยด้วยนะอืมมันเป็นสมุนไพรไทยที่อร่อยด้วยนะกระเจี๊ยบเนี่ยอื่ม
ใช่ ใช แต่พี่เก๋ตอนตอนที่สมัยเด็กๆนะคะผู้ชมเด็ดกิน <laughs> เด็ดกินใบสดๆมันก็
อ๋อเฮ้ยเด็ดกินสดๆเลยเหรอคะ
ใช่แต่จริงกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบเขาจะต้องไปตากแห้งก่อนเห็นไหมมันจะมันจะตุมๆนี้ก่อนบางทีก็บานพี่เก๋ก็แกะน่ะตรงกลีบๆแดงๆมากินมันก็ออกจะรสเปรี้ยว
ค่ะ ใช่ อ๋อคือเห็นตอนนี้มันแห้งแล้วอะจุ๋มจะเห็นตอนมันแห้งแล้วอืม
ๆเออใช่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบสดมันจะเป็นยังไงพี่เก๋ก็เนี่ยเด็ดสมัยอ่าเรียนนะคะโอ้การไปเป็นกลุ่มไปเด็ดเด็ดกระเจี๊ยบกันไปแบบทำใช
อืม ต้นมันสวยด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอ่
ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะเราไม่ได้เป็นเด็กในกรุงเทพไงเราก็จะมีแบบที่บ้านอ่ะจะมีแบบสมุนไพรแบบเออมีอะไรเงี้ยก็แบบทำกิจกรรมก็ดอกรักเนี่ยตอนร้อยมาลัยก็ไปแบบก็ไปเด็ดดอกรักดอกดาวเรืองอะไรเงี้ยดอกเข็มอะไรเงี้ย
โอ้ดูน่ากินเนาะ <laughs> อะไรอยู่อืมอืมอืม อืม อ๋ออันมีอันนั้นมีเขามีนะดอกรักอ่ะอืมอ๋ออ๋ออ๋อ
เด็ดกันเลยแต่กระเจี๊ยบเนี่ยเราเด็ดแล้วก็ชอบกินแบบสดๆเลยไง
กิน เออเออดีดีดี
ถึงได้แข็งแรงจนถึงตอนนี้แล้วก็สวยแบบนี้อะไรแบบ
อะไรคะโอเค ค่ะ <chuckles> เข้าตัวเองตลอดเลยค่ะท่านผู้ชม <chuckles>
นะคะโอเค อ่าโอเคเพราะว่ากระเจี๊ยบแดงนะคะอย่างที่บอกเขาเขาทำการวิจัยมาแล้วนะ
อ๋อ นี่ตากแห้งแบบนี้อืม
สามารถใช่เวลาตากแห้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ไปต้มไปทำน้ำกระเจี๊ยบ
อืม อ๋อได้เลย
นะแต่แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดเราทำเองอ่ะเราก็อาจจะใช้ใช้น้ำตาลทรายแดง
ๆ ค่ะ
เพราะน้ำตาลทรายแดงมีประโยชน์ไม่คือบางที่นะคะบางทีเราไปกินน้ำกระเจี๊ยบข้างนอกโอเคมันอาจจะมีประโยชน์แต่บางทีอาจจะมีโทษด้วยเพราะว่าหนึ่งเขาใช้น้ำตาลทรายขาว
อืม ค่ะ เออ ใช
ที่ทำทำขายทั่วไป
่ ทำการสังเคราะห์ เอ่อ คือน้ำตาลทรายขาวเนี่ยมันจะเกิดการจากสังเคราะห์ไง
ใช่
มันไม่เหมือนน้ำตาลทรายแดงเออใช่อุ๊ยอันตราย
กระตุ้นเซลล์มะเร็งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถึงบอกว่า ทำเองที่บ้านได้ก็ดีนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าหาเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราหาหาแบบต้นไม่ได้จริงๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ไหม
มันมีขายแล้ว ตอนนี้ก็คือในซูเปอร์มาร์เก็ตมีอยู่แล้ว
อ๋อที่มันเป็นกระเจี๊ยบแห้งใช่ไหมอืม
ใช่ที่เราตากแห้งมาแล้วแล้วก็ไปต้มได้นะคะแล้วก็อาจจะเลือกที่จะใส่น้ำตาลนิดหน่อยน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่เยอะไซรัปอะไรก็ได้ค่ะนะเพราะว่าหลีกเลี่ยงความหวานนิดนึงนะคะความความอ่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะโอ๊ย ทานทุกวันน่าจะสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ความดันอ่าความดันโลหิตสูงก็
อืม
ลดเรื่องของหวานนิดนึงเพราะเดี๋ยวผลพวงเบาหวานตามมาอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วก็อย่างตัวสมุนไพรที่แบบว่าแนะนำเลยนะคะท่านผู้ชมคะ
อืม ค่ะ
ขึ้นช่ายนะ
อุ๊ย ขึ้นฉ่าย อ๋อที่มันมีกลิ่น
นะเรามีรูปไหมขึ้นช่ายจริงๆท่านผู้ชมก็อาจจะไอพอรู้จักบางคนก็เอ๊ะไม่รู้จัก่
<clears throat> ใช ใช่ค่ะ
มันคล้ายๆอยู่ตระกูลพวกผักชี
ผักชีใช่
อะไรต่างๆต้นหอม
มันจะแบบมีกลิ่นฉุนๆ นิดหนึ่ง
ใช่แต่ขึ้นช่าย
ต้นจะใหญ่ ๆ กว่าตัว
ที่เขาใส่โรยเอ่อพวกปลานึ่งอะ
<coughs> ใช
นึ่งปลานึ่งกระพ่งนึ่งมะนาวเนี่ยเขาจะโรยตอนแบบอันนี้ไง
งี้เลย
ใช่เนี่ยนี่แหละผักขึ้นช่ายอันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นี่เขาบอกว่าชาวเอเชียเนี่ยนิยมใช้ขึ้นช่ายเนี่ยเป็นยาลดความดันนะคะมากกว่า
<coughs> ค่ะ
สองพันปีแล้ว
อืม โอ้โฮ เยอะ นานมากเลย
ดึกดำบรรพ์เลยอ่ะ
โอ้โฮตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ใช่
คือเขาค้นพบแล้วอ่ะภูมิปัญญาชาวบ้านไง
ว้าว
เออตั้งแต่สองพัน ปีแล้วนะเขาบอกว่าชาวจีนชาวเวียดนามเนี่ยเขาจะแบบใช้พวกนี้นะเป็นอาหาร
ค่ะ ใช่เลย ใช่เลย เขาชอบใส่ในไอ้เนี่ยต้มผักอะ
อะไร
ต้มผัก พวกจับฉ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้มหัวไชเท้าอะไรเงี้ยเหรอ
จุ๋มเห็นเขาใส่ ช ขึ้นฉ่ายกันนะ
อืมนั่นแหละก็คือคนคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเอามาเป็นนิยมเรื่องของลดความดันโลหิตสูงกันนะคะแล้วก็เขาบอกว่าแนะนำให้รับประทานขึ้นช่ายวันละสี่ต้นก็ไม่เยอะนะสี่ต้นวันละนะ
อืมนั่นแหละๆ ใช่ อืม ใช่ค่ะ สี่ต้นเหรออุ๊ย ก็ไม่เยอะ ใช่ วันละเองอะ
อืม นี่แต่รู้มาขึ้นช่ายนี่บำรุงหัวใจด้วย
ว้าว
ใช่เพราะว่าเขารู้มาว่ามันจะบำรุงหัวใจด้วยนะคะทำให้ความดันเราเป็นปกตินะคะแพทย์อายุรเวชที่อินเดียนะเขาอ่ะสั่งจ่ายมาเลยคือคือเขาทำอันอัดเม็ดด้วย
อือ ๆๆ ค่ะ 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 โอ้โฮ
ทำไมเมืองไทย
ขึ้นฉ่ายอัดเม็ดเนี่ยนะ
เออแต่คนแต่คนไทยไม่รู้ตอนนี้เมืองไทยมีหรือยังนะคะแต่ว่าเออที่อินเดียเนี่ยเขาทำเป็นเมล็ดขึ้นช่ายนะเพื่อขับปัสสาวะสำหรับผู้ป่วยที่บวมน้ำ
ค่ะ อืม อืม
ปัจจุบันมีการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะคะบอกว่าขึ้นช่ายมีฤทธิ์ความเอ่อฤทธิ์ลดความดันโลหิต
อื
แล้วก็ปัสสาวะขับปัสสาวะลดบวมคุมนี่อีกอย่างหนึ่งบอกให้ท่านผู้ชายรู้นะคะขึ้นช่ายกินกินมากนะมันมีประโยชน์นะแต่มันจะช่วยคุมกำเนิดได้ด้วยคุมกำเนิดคือมันจะลดปริมาณอสุจิลง
ม ค่ะ อุ๊ยอะไร อ้าว คือถ้ากินเยอะ ๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช
อ่ืม
ก็บางทีเราเคยได้ยินบางบางบางอย่างนะอย่างที่ไม่รู้นะที่เราได้ยินบางบางบางเครื่องดื่มบางตัวก็ไปลดการผลิตอสุจิหมายถึงว่าทำให้น้อยลงอะไรเงี้ยก็คือถ้าเกิดว่าบางท่านชาย
ค่ะ ค่ะ ไอ้ อ๋อ เอ๊ะ จะดีหรือไม่ดี
เออแต่อาจจะมีผล
ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนน้อยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากก็คือทานได้แหละค่ะแต่ว่ามันมันไม่ได้ว่าเราทานปริมาณที่เยอะจัดไงถ้าเยอะจัดเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างที่เขาบอกไงแต่นี้เราทานแบบพอพอประมาณพอดีก็บำรุงร่างกาย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอืม ใช่ ใช่ ทำไมต้นมันอ้วนจังเลยเนาะ
ใช่ก็มันอยู่ในพวกเหมือนผักชีที่มันเคยปลูกผักชีไหม
<chuckles> อืม ไม่เคยอะ แต่เคยเห็นอยู่
อ่ามันก็จะขึ้นมาจากเนี่ยมันง่ายมันแบบเด็ดง่ายมากใช่มันก็อยู่ตระกูลคล้ายๆพวกผักชีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เขาบอกว่านอกจากที่ลดความดันโลหิตสูงแล้วนะคะแล้วก็ยังช่วยพวกคุมกำเนิด
เนาะอื ม ๆ ๆ ใช่ ค่ะ
<laughs> ลดจำนวนอสุจิที่บอกกันนะ
ค่ะ อืม
ลดลดระดับน้ำตาลในเลือด
อ๋อ
ลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ยับยั้งการเกิดมะเร็งนี่
โอ้โฮ <tsk> สรรพคุณล้นหลามจริง
มีใช่แล้วก็ยับยั้ง
ๆ เยอะมากเลย
เนื้องอกต้านการอักเสบทำให้กล้ามเนื้อเรียบนะคะคลายตัวแล้วก็ขับฤดูผู้หญิงก็ขับฤดู
อืม อ๋อ
โอ้โหแบบขึ้นช่ายเนี่ยเขาทำมาเป็นน้ำได้ด้วยเออใช่
โอ้โฮ มันรสชาติเป็นยังไงไม่เคยกินเลยอะ ขึ้นฉ่ายอะ
ไม่ ขึ้นช่ายเหรอ
หมายถึงว่าน้ำมันอะ
มัน
น้ำมันอะ
น้ำมันอ่ะมันก็จะออกแบบคล้ายๆแบบเหม็นมันไม่ได้เหม็นเขียวนะแต่จริงๆเวลาทำน้ำออกมาท่านผู้ชมคะ
คงจะแบบ ฉุน ๆค่ะ
เราควรจะผสมอย่างอื่นพี่เก๋เคยกินนะคะขึ้นช่ายเนี่ยคือแบบมันเป็นเหมือนเหมือนขึ้นช่ายญี่ปุ่นเขาทำออกมาปุ๊บเราผสมกับแครอท
อ๋อ ค่ะ อ๋ออา
แอปเปิลส้มคือมันจะรสชาติผสมผสานกันคือมันจะกินง่ายไง
ๆๆ มันก็จะอร่อยขึ้น
แต่ถ้าเกิดเราทานขึ้นช่ายเพียวๆเนี่ยเราก็อาจจะมีไซรัปนิดนึง
ค่ะ อืม
นะคะไซรัปหรือว่าไม่ต้องไซรัปก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะบางทีอาจจะมีผลเรื่องของความหวานอ่าน้ำตาลในเลือดสูงอีก
ค่ะ กินกับมะนาวก็น่าจะอร่อยนะ
อ่าขึ้นช่ายนะเคยซื้ออ่าเคยเขาบอกเคยไปทำทานนะคือซื้อขึ้นช่ายไปทานแล้วก็เราทำออกมาเป็นน้ำอะค่ะสกัดออกมาเป็นน้ำนะเก๋แนะนำใส่น้ำผึ้งมะนาว
ค่ะ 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 อืมน่าจะอร่อยโอ้โฮ
สุดยอดเลยค่ะใช่ น้ำผึ้งนี่ก็มีสรรพคุณเยอะนะ
ค่ะใช่น้ำผึ้งนี้ล้นหลามเลย
อ่าแล้วก็เรามันเป็นน้ำตาลธรรมเอ้ยน้ำความหวานธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มะนาวอย่างเงี้ย
โอ
ถึงบอ้กไงคะว่าเนี่ยเราทำง่ายๆทำเป็นบางคนก็ขี้เกียจทานเป็นเป็นใบก็ทำออกมาเป็นน้ำสกัดแล้วก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
mix and match พวกน้ำผึ้งผสมมะนาวอะไรเงี้ยก็ได้นะ
อืม อืมใช่ไหม โอ
ขึ้นช่าย้นี่แบบสรรพคุณที่เราบอกนี้โอ้โหแบบสุดยอดครอบคลุมเหมือนกัน
ใช่ๆเยอะมากเลยอะแค่
ใช่
กินแค่วันละ สี่ ต้นเองเหรอ
ใช่แต่จริงสี่ต้นก็ทานได้นะเพราะว่าบางทีใส่พวกต้มจืด
น้อยนะถือว่าน้อยมากๆเลย ใช่ค่ะ
อันนี้ต้มเอ่อผักกาดขาวเต้าหู้ใส่ขึ้นช่ายโรย
ค่ะ ใช่จริง
นะ
ๆ แล้วเวลาถ้าจริง
ค่ะ
ๆ ถ้าเราจะกินกันจริง ๆ เนี่ย สี่ ต้นนี่ถือว่าน้อยมากเลยนะต่อวัน
จริงๆบางทีกินกับน้ำพริกกินกับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถือว่า ใช่แป๊บเดียว โอ้โฮ จริง ๆ แล้วเกิน
อ่าแต่อย่าลืมไปน้องจุ๋มขามันมีมันมีผู้ท่านผู้ชมบางท่านหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ชอบทานผัก
<chuckles> ค่ะ ก็ไม่กินใช่ค่ะไม่กินไม่ทาน
บางคนก็จะเลี่ยงเรื่องของแบบไอ้ที่มันเหม็นฉุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ่าแล้วก็แนะนำนะคะก็ไปสกัดเป็นน้ำก็ได้แต่ถ้าสกัดแล้วก็รีบดื่มเลยแต่จริงๆอ่ะ
่ ถูกต้องค่ะ
สรรพคุณอ่ะเราอยากให้ทานเป็นทั้งต้นเพราะจะมีกากใยแบบ